แกกำลังรดทุเรียน เอาลมเป่าเข้าไป เป่าลมเข้าไป
เดี๋ยว ถ่าย เดี๋ยวถึงนะคะขอไปเปิดอันนั้นน้ำก่อนนะ
รุนแรงมาก อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ ชมพูหรือเปล่า เสียงหนูหรือเปล่า เสียงทำไมเป็นอย่างนั้นค่ะ เห็นไหมมันพองไหมโอ้กำลังพอง โอ้
ทำไมแม่ไม่เปิดน้ำให้สุดอ่ะมันไม่แรง
เอาก็เมื่อกี้มันพุ่งปูดปูดปูดขนาดนั้นยังดังปูดปูดอยู่เลย ที่เปิดดังแรงมากมันก็ดังปูดปูดอะสิ
เปิดแรงๆเร็วมันไม่ค่อยมีน้ำ
นั่นเห็นไหมขนาดยังไม่ได้เปิดสุดนะเนี่ย
ก็สายยางมันรั่ว
เอาเอามันใหญ่ละลูกใหญ่ละ พอยางมันจะระเบิด
ไม่ระเบิดเราก็เท่ารูปคน
ใหญ่แล้วนะ เต็มละกินกระมังแล้วมันจะแตกนะ พอ พอแล้ว หิวไปได้ไหมน่ะหล่นนั่นว่าแล้วหล่นตับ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 เลย เพราะว่ามัน
ไม่ก็ก็จะเอาใส่นี่แล้วก็ยกไปนู่น
อ้าวทำไมไม่เอาไปยกนู่นน่ะเอายกไปเลยที่เหลือนะยกไปดิ ไปเลยค่ะ ใส่อ่างเลยตูม
อืม
ไปเอามา
เทน้ำออกก่อนเดี๋ยวยกไม่ไหว เลย
เอาเอาไม่ไหวแล้วเอาไม่ไหวแล้วยกขึ้น ตูม
ไปไปเอาอีก
พอแล้วจะเอาเยอะแท้ ระวังระเบิดนะเอาเอาเอา
กลัว ตุ่มเอาหายเอาอย่างนี้
มันลูกใหญ่เนาะ
ไม่กลัว
จมเลยมันหนักนะมันหนัก
มันไม่จมหรอกมันก็ลอยขึ้นมาเดี๋ยวลองไปเล่นก่อน
จม เพราะว่ามันหนัก
หนูกลัวลูกโป่งใหญ่อ่ะ
จะกลัวมันทำไม
ไม่กลัว อืมเวลาเล่นอะไร
ไหว มาให้แม่ปลาหนูนี่มามา มา
ไปไหน
มา มา หลบดีๆ หลบดีๆ เอ้าทำไมไม่หันหน้ามาล่ะหนึ่งสอง
เออบอกให้ไปด้านหลังอย่าไปแรง
ไม่ไม่ได้ด้านหลังมันไม่โดน
ตรงนี้มันแตกด้วย นี่แปะ
ไม่มีแรง ไม่มี <laughs> กระเด็นหนีเฉยเลย
ไม่ต้องเอาลูกใหญ่
โย พอพอพอ พอค่ะ โดดร่ม
บึ้ม
น้ำเย็นนะวันเนี้ยน้ำเย็น <laughs>
หนูลูกโป่งใหญ่มันจะแตก มันต้องทำให้มันยาวๆเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนอะไรเกาะเหมือนอะไรเกาะยาว อะไรอ่ะ มันเหมือนอะไรอะแม่ เหมือนอะไรอ่ะ
ก็เหมือนลูกโป่งอะมั้ง เอา
ไม่ใช่
มียุงมาได้ไง
เนี่ยมันเหมือนอะไรอ่ะ
กล้วย
ไม่ใช่ มันคือมะละกอ
เอาจะเล่นก็เล่นไป ไปกวนทำไมล่ะนี่
อ๋อหนาว
เหมือนลิงอะเธอ
ไอ้ลูกโป่งเนี่ย
ยุงมาละ
มันกัด
ไปกัดมันทำไม
อืม
ไม่เอา ให้เล่น
เออ
เอา เหนียวเลย เดี๋ยวก็เหนียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ยุงมาแล้วอ่ะ อย่าทะเลนดื้อนะเราอ่ะ ผมเปียกแล้วพรุ่งนี้ผมต้องกระเซาะกระเซิงแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้สระผม
มันจะกระเซิงเนี่ยเพิ่งสระมาเมื่อวานนี้ เพิ่งจะสระมาเรียบร้อย
ไปสระที่ร้านเหมือนเดิม
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ให้มันบานกระเซาะกระเซิงไปเลยพรุ่งนี้บ้าน <laughs> แล้วครูก็หัวเราะ จะทำไม
เดี๋ยวหัดเอาไปเลยให้ดู ไข่
อืม
จิ๊บ
มานี่
เหรอ
อืม
อุ้ย หาที่ดู มันหล่นไปแล้ว หายไปไหน
อะไร หนูกระเด็นไปละ ทำไมต้องใส่โอ้ยยุง ยุงตัวเบ้อเริ่มเลยชมพู
คน อยู่ไหนเดี๋ยวหาก่อนงม เอา หนาว หาไม่เจอ หาไม่เจอ วงแกอ้าวออกไปออกไปออกไป หาไม่เจอ
เป็นไรมากไหมเนี่ย
นี่ไงเอา ทำตะเกียบในก่อน ไส้กรอก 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 กรอบดุ๊กดิ๊กไส้กรอกดุ๊กดิ๊ก อืมแล้วก็ทำอย่างนี้
อะไรของเธอ
แล้วก็ทำลงไปอย่างนี้ อืม อืม นี้ แล้วทำไมข้างมันไม่แตก
มันก็อยู่คนละฝั่ง มันก็อยู่คนละฝั่งนะ จะไปกัดมันทำไม
ก็ทำให้มันแตกมันไม่แตก